โอเค
สวัสดีค่ะ มาพบกับฝ้ายนะคะ by บุญบิดาค่ะ วันนี้นะคะ ใครหาตอนเดียวนะคะ หนึ่งจุดเก้า isuzu มาที่นี่เลยค่ะ มาเรามีให้เลือกหลายคันเลย ทุกคันที่เห็นตอนนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ รถสวยทุกคันค่ะ แล้วใครนะคะที่ต้องการใส่ตู้เราใส่ตู้ให้ฟรีค่ะ เป็นตู้ขนาด สองจุดหนึ่ง สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มาดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า รถคันนี้นะคะ ทำไมต้องซื้อที่ฝ้ายอ่ะมาดูภายในดีกว่าน้องพี่ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนนะคะ มา คันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ อย่างที่บอกนะคะ รถสวยทุกคันค่ะ เราการันตีเลขไมล์การันตีไม่มีอุบัติเหตุชนคว่ำน้ำท่วมนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง หนึ่งจุดเก้า โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตู้กันค่ะ ขนาด สองจุดหนึ่ง ที่เราได้แถมให้นะคะ มา ตู้นะคะ สภาพสวยนะคะ ตู้สวยเลยนะคะ ขนาด สองจุดหนึ่ง เอาง่ายๆ คือลูกค้าซื้อรถไปก็คือพร้อมรับงานพร้อมวิ่งงานเลยค่ะ เพราะว่า หนึ่ง เราออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เราแถมประกันแถมค่าจัดแถมค่าโอนนะคะ ลูกค้าเครดิตปกติฟรีดาวค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู โปรโมชั่นที่เราจะให้ลูกค้ากันเลยค่ะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ทั้ง สาม คันนี้นะคะ เราแถม ตู้ขนาด สองจุดหนึ่ง ให้ฟรี แถมประกัน แถมค่าจัด แถมค่าโอน เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ลูกค้าเครดิตปกติฟรีดาวฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ ใครสนใจนะคะ โทรหาฝ้ายได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง อ้อลืมบอกไปเรามีโปรให้ลูกค้าด้วยค่ะ สี่ เดือนแรกนะคะ ลูกค้าจ่ายเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เดือนต่อไปถึงจะจ่ายงวดปกติประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่ เดือนแรกจ่ายเพียง ห้าพันห้าร้อย เราช่วยจ่ายให้ด้วยค่ะ ยังไงฝากนะคะ ตอนเดียวทั้ง สาม คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ